พิธีเปิดการฝึกนักศึกษาวิชาทหารอำเภอเมืองหนองคายและอำเภอสระใครประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันเอกเปรมสันรุจิตผู้บังคับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ ประธานเปิดการฝึกนักศึกษาวิชาทหารศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนหนองคายวิทยาคารประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันอังคารที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนหนองคายวิทยาคาร
ลำดับแรกขอเรียนเชิญประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียน
เรียนผู้บังคับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ กระผมผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารพิเศษวิรศักดิ์มาศนอกผู้อำนวยการโรงเรียนหนองคายวิทยาคาร เป็นผู้แทนสถานศึกษาวิชาทหารศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนหนองคายวิทยาคาร
หัวหน้าชุดครูฝึก ศูนย์ฝึกย่อย โรงเรียนหนองคายวิทยาคาร ในนามของสถานศึกษาวิชาทหารที่มาพร้อมกันอยู่ณที่นี้ มีความยินดีและภูมิใจยิ่ง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการฝึกวิชาทหาร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ ศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนหนองคายวิทยาคารขอรับนักศึกษาวิชาทหารจำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบสอง นาย ที่ผู้แทนสถานศึกษาได้กล่าวมอบให้ในวันนี้ด้วยความเต็มใจยิ่ง และขอให้คำสัญญาต่อหน้าผู้บังคับบัญชาและสถานศึกษาวิชาทหารว่า จะดำเนินการฝึกอบรม ให้กับนักศึกษาวิชาทหารเหล่านี้ให้เป็นผู้มีระเบียบ มีวินัย มีความรักชาติ ศาสนา และองค์พระมหากษัตริย์ ตลอดจนให้มีความรู้ความสามารถตามหลักสูตรที่กองทัพบกกำหนด อันหนึ่ง เพื่อให้การกำกับดูแลระเบียบวินัยนักชุดครูฝึกศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนหนองคายวิทยาคาร จึงขอแต่งตั้งนักเรียนบังคับบัญชา เพื่อทำหน้าที่ผู้ช่วยครูฝึกในการกำกับดูแลระเบียบวินัยของนักศึกษาวิชาทหารจำนวน สิบหก นายดังนี้
ลำดับต่อไปพิธีเปิด ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารพิเศษ สมบูรณ์พุทธวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียน
นักศึกษาวิชาทหารธนพัฒน์อ่าวทองคำโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร สอง นักศึกษาวิชาทหารณัฐวัฒน์ดิษฐ์ โรงเรียนหนองคายวิทยาคาร สาม นักศึกษาวิชาทหารธีรนัยน้อยตริ โรงเรียนกีฬาจังหวัดหนองคาย สี่ นักศึกษาวิชาทหารมงคลจันทรชัยโรจน์โรงเรียนเทศบาลหนึ่งสว่างวิทยา
ห้า นักศึกษาวิชาทหารขันชัยโสภาเวชโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร หก นักศึกษาวิชาทหารกิตติรธีอันลูกเท้าโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบสี่ เจ็ด นักศึกษาวิชาทหารสุรชัยกุลบัณฑิตโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร แปด นักศึกษาวิชาทหารชิสนุชาศรี
เก้า นักศึกษาวิชาทหารธนโชติกาบบัวไขโรงเรียนน้ำสวยวิทยา สิบ นักศึกษาวิชาทหารเศรษฐวุฒินาคมนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคาย สิบเอ็ด นักศึกษาวิชาทหารก้องภพบัลลังก์วิทยาลัยเทคโนโลยีอาเซียน สิบสอง นักศึกษาวิชาทหารอัครเดชอุปโคตวิทยาลัยเทคนิคหนองคาย
สิบสาม นักศึกษาวิชาทหารหญิงวนิดาโคตรมณี โรงเรียนหนองคายวิทยาคาร สิบสี่ นักศึกษาวิชาทหารหญิงกุญจิราบัลลังก์โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร สิบห้า นักศึกษาวิชาทหารหญิงเบญญาภารีจินนตา วิทยาลัยเทคนิคหนองคาย และ สิบหก นางนักศึกษาวิชาทหารหญิงภูสนิสาศรีมจารึก โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสี่
นักศึกษาวิชาทหารทั้งหมดต้อง ยกอก กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า นักศึกษาวิชาทหาร ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่า ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จะปฏิบัติตน จะปฏิบัติตนให้อยู่ในระเบียบวินัย ให้อยู่ในระเบียบวินัย และปฏิบัติตน และปฏิบัติตนตามกฎหมาย ตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด อย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะเทิดทูนและรักษาไว้ จะเทิดทูนและรักษาไว้ ซึ่งสถาบันชาติ ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา ศาสนา พระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะรู้รักสามัคคี จะรู้รักสามัคคี มุ่งบำเพ็ญประโยชน์ มุ่งบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อสังคมส่วนรวม เพื่อสังคมส่วนรวม เป็นสำคัญ เป็นสำคัญ ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะเป็นกำลังพลสำรอง จะเป็นกำลังพลสำรอง ที่พร้อมรับใช้ชาติ ที่พร้อมรับใช้ชาติ และปกป้องแผ่นดินไทย และปกป้องแผ่นดินไทย ไว้ด้วยชีวิต ไว้ด้วยชีวิต ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่า ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่า จะไม่ซื้อ จะไม่ซื้อ ไม่ขาย ไม่เสพ ไม่ผลิตยา และสารเสพติดทุกชนิด ทั้งจะร่วมมือกับทางราชการ ในการป้องกัน ปราบปราม ให้หมดไป อย่างจริงจัง ทุกโอกาส นอก น้ำหนึ่งใจเดียว กลมเกลียวสามัคคี ขอ ศึกษาดี มีความรู้ คู่คุณธรรม พ่อ ทำความดี เพื่อตอบแทน คุณแผ่นดิน
เรียน ท่าน ผู้อำนวยการ โรงเรียน หนองคายวิทยาคารผู้บริหารสถานศึกษา ผู้กำกับนักศึกษาวิหาร แล้วก็น้องๆนักศึกษาวิหาร ทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการฝึก และพิธีไหว้ครู ในวันนี้ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ นักศึกษาวิหารที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็น นักเรียนบังคับบัญชา ตั้งแต่ หัวหน้ากองพัน ไปจนถึงหัวหน้าหมวด ก็ขอให้พวกเรา ได้ปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความ มุ่งมั่นนะครับช่วยกัน กำกับดูแลน้องๆเพื่อนๆ ที่เข้าร่วมฝึกในครั้งนี้ ให้ เป็น ผู้ที่มีระเบียบวินัยนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ นักศึกษาวิหารชั้นปีที่หนึ่งนะครับที่ ได้รับการคัดเลือก ให้เข้ามาเป็นนักศึกษาวิหาร ในส่วนของศูนย์ฝึกนักศึกษาวิหารมณฑลทหารบกที่สี่ ของเรานะครับ สำหรับสิ่งที่ปรากฏ แก่สายตาในวันนี้นะครับก็ทำให้ผม มีความ ภาคภูมิใจ และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่เยาวชนของชาติ มีความตื่นตัวที่จะรับใช้ประเทศชาติ โดยสมัครเข้ารับการฝึกวิทยาทหาร เพื่อเป็นกำลังสำรองของกองทัพ เช่นทั้งท่านทั้งหลายในขณะนี้ กำลังสำรองถือว่าเป็นกำลังสุดท้ายที่จะช่วยแก้ปัญหา และกอบกู้สถานการณ์ของประเทศในยาม สงคราม ดังนั้นถ้ากำลังสำรองของประเทศเราเข้มแข็ง มีศักยภาพสูง สามารถระดม คนได้รวดเร็ว ทันเวลา ประเทศชาติก็จะสามารถ คงอยู่ได้ตลอดไป นักศึกษาวิหารทั้งหลาย การที่ท่าน สมัครเข้ารับการฝึกวิทยาหาร นับว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่ เสียสละอย่างสูง สมควรได้รับการยกย่อง เครื่องแบบที่ท่านสวมใส่อยู่ในขณะนี้ เป็นเครื่องแบบที่ มีเกียรติยิ่ง ผู้ที่ไม่มีหน้าที่จะนำไปสวมใส่ ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเมื่อท่านทั้งหลายสวมเครื่องแบบ จะต้องรักษาเกียรติของนักศึกษาทหารไว้ อย่าไปพฤติปฏิบัติตนในทางที่เสื่อมเสียเป็นอันขาด จงยึดถือระเบียบวินัย เป็นแนวทางในการปฏิบัติ เพราะชุมชนทั้งหลายที่อยู่ร่วมกัน ถ้าปราศจากวินัยแล้ว ย่อมเกิดความยุ่งยาก ในการปกครองบังคับบัญชา การฝึกวิชาทหารนั้น ย่อมประสบความเหนื่อยยากเป็นธรรมดา
ขอเชิญท่านประธานยังที่
กราบ สวากขาโตภะคะวะตา ธัมมังนัมสสา กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ ปาเจราจาริยา โหนติ คุนุตตรานุสาสกา ข้าขอเคารพน้อมสักการะ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ศึกษาวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในกาลปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวาท ระลึกคุณอนันต์ กราบ กราบ
พิเศษวีรศักดิ์มาศนอกผู้อำนวยการโรงเรียนหนองคายวิทยาคาร
นักเรียน ร้อยสี่ครับยินดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ครับขอบคุณครับ อาจารย์ครับผู้ปกครองนะครับเนาะ ผู้ปกครอง